สวัสดีวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ นี่เลยจ้า เห็ดธรรมชาตินะคะ ออกจากป่ามาใหม่ๆเลย พิกัดหน้าร้านของเราก็อยู่ตลาดผึ้งนะคะ บ้านสำโรงตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เส้นทางรัตนบุรีท่าตูมนะคะ ถ้ามาจากรัตนบุรีร้านของเราจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ติดกับต้นสะเดาใหญ่ร่มแดงๆนี้นะคะ พิเศษวันนี้ของเรามีนี่ หมากเม่าหรือลูกข้าวเม่านะคะ รสชาติเปรี้ยวกินกับพริกเกลืออร่อยมากเลยค่ะ อันนี้จานละ 50 บาทนะคะ แล้วก็มีรังมิ้มป่าธรรมชาติของเราจ้า ตัวอ่อนแล้วก็หัวน้ำหวานฉ่ำๆนะคะ จะส่งได้ทั่วไทยทุกจังหวัดเลยค่ะก็เห็ดไข่นะคะ ไปตำน้ำพริก หรือแกงก็อร่อยนะคะ นี่ แล้วก็มีเห็ดขมด้วยค่ะนี่ อันนี้ยอดไม้นะคะทำให้เรียบร้อยแล้วไปแกงได้เลย เห็ดไข่สวยๆค่ะ อันนี้เห็ดรวมนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาเส้นรัตนบุรีก็สามารถแวะอุดหนุนได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดเราก็จะส่งขนส่งแช่เย็นคุมอุณหภูมิไปให้ลูกค้าเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักมาได้ที่เพจเฟซบุ๊กชาลินีน้ำผึ้งป่าได้เลยจ้า จะส่งได้ทั่วไทยทุกจังหวัดค่ะ